จังหวัดระยองเตรียมเปิดจุดเช็คอินแห่งใหม่ บนพื้นที่ สามพัน ไร่ ทั้งใหญ่ทั้งสวย ชุมชนบ้านอ่าวพลงไสวจังหวัดระยองเตรียมเปิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ชูเป็นจุดเช็คอินดึงนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชม เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำบึงขนาดใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ เนื้อที่ สามพัน ไร่ มุ่งให้ประชาชนมีรายได้จากการท่องเที่ยว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวการจรัสเอียดทองใส นายอำเภอแกลง นายคเชนแจ่มใส นายกเทศมนตรีตำบลสุนทรภู่ พันตำรวจเอกสิริชัยธาราธาน ผู้กำกับการสภ.บ้านกล่ำ นายภักดิ์พิภพนิธิขวัญ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง และนายชาญชัยศรีประสิทธิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง บ้านอ่าวเจริญพลงไสว ตำบลชากพง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ลงพื้นที่สำรวจแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนบ้านอ่าวเจริญพลงไสว ที่จะพัฒนาให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เพื่อดึงนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวชม มีความหลากหลายทางธรรมชาติในพื้นที่กว่า สามพัน ไร่ เตรียมที่จะเปิดให้เที่ยวชมเร็วๆนี้ โดยการผลักดันของอำเภอแกลง เทศบาลสุนทรภู่ สภ.กล่ำ และผู้นำชุมชน นายชันชัยศรีประสิทธิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง บ้านอ่าวเจริญพลงไสวกล่าวว่าในพื้นที่ที่จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นี้ เพื่อเป็นการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชม ธรรมชาติ และเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในชุมชน เพื่อชุมชนสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยพื้นที่ที่จะส่งเสริมดังกล่าวเป็นบึงสำนักใหญ่ หรือบึงจำรุง เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่มีพื้นที่ สามพัน ไร่ ครอบคลุม สี่ หมู่บ้าน คือหมู่ที่สอง หมู่ที่สี่ และหมู่ที่หก ตำบลชากพง นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชม สามารถที่จะร่องเรือชมพื้นที่ชุ่มน้ำในบึงขนาดใหญ่ที่มีความสวยงาม ความหลากหลายทางธรรมชาติ ทั้งพืชพันธุ์น้ำ ไม้น้อยใหญ่ ป่าเสม็ดยักษ์ ต้นโคลงเคลง ต้นมะข้าวมะแกงลิง พืชน้ำตระกูลบัว ทั้งบัวแดง บัวหลวง หญ้าที่จับตัวกันจนหนา ลอยเป็นแพ สามารถลงไปยืนได้โดยไม่จมน้ำ หรือที่เรียกว่าหญ้าหนังหมา และยังมีนกนานาพันธุ์ สัตว์น้ำในบึงที่มีให้เห็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีที่พัก โฮมสเตย์ มีลานกางเต็นท์ พร้อมมีจุดบริการและเส้นทางรถจักรยาน นักท่องเที่ยวสามารถปั่นชมวิวรอบพื้นที่ระยะทาง สิบ กิโลเมตร และยังมีร้านค้าขายสินค้าชุมชนคุณภาพเอาไว้รองรับ และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยงชุมชนต่อชุมชน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ โดยเฉพาะชายหาดแหลมแม่พิมพ์ที่มีความสวยงาม และยังสามารถสัมผัสชีวิตชาวประมง ชายทะเล ที่อยู่ไม่ไกลจากบึงดังกล่าวอีกด้วย มีบริการเรือตกปลาเรือตกหมึก ร่องเรือชมความงามทางทะเล พร้อมกับเที่ยวชมสวนผลไม้เพื่อสัมผัสวิถีชีวิตชาวสวน หรือจะเข้าไปกราบไหว้บูชาพระเก้าบุรพาจารย์เกจิดัง วัดพลงสวัย วัดเก่าอายุกว่าร้อยปี ที่มีโบสถ์ไม้สีขาวเก่าแก่อายุกว่าร้อยปี มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาวปรางห้ามญาติ สูง สิบห้า เมตร ตั้งอยู่บนเขาหน้าหอพระที่มีทิวทัศน์สวยงาม มองลงมาเห็นน้ำทะเลสีครามสวยงามมาก
ครับตรงนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ โครงการ ท่องเที่ยวชุมชนหมู่บ้านอ่าวเจริญพงสวัยนะครับหมู่ที่สองตำบลชากระพงอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ตรงนี้ที่เรามายืนเมื่อสักครู่ด้านหลังนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่ง นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโครงการ ท่องบึงสำนักใหญ่นะครับหรือ ที่เรียกกันติดปากนะครับว่าบึงจำลุงนะครับตรงนี้ก็ มีพื้นที่ ที่เป็นส่วนของน้ำจืดนะครับ เนื้อที่ประมาณ สามพันแปดร้อย ไร่นะครับ ตรงนี้ก็มีความงดงามนะครับในส่วนของธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องส่วนของ บัว นานาชนิดนะครับนกน้ำนะครับนานาพันธุ์นะครับแล้วก็ ยังมีพืชน้ำอีกหลายชนิดนะครับตัวอย่างเช่น ต้นโคงเคงนะครับซึ่งเป็นธรรมชาติของเขาต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง เป็นต้นนะลักษณะนี้นะครับก็จะ ขึ้นเรียงรายหรือ หลากหลายอยู่ในบึงแห่งนี้ครับผม